ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม minesurvival กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการลงถ้ำอีกนะ เออ ซึ่งคลิป เอ้ย ไม่ดิ ตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ยผมก็ได้ไปลงถ้ำมาแล้วนะ แล้วผมก็ได้เจอบอสด้วย แต่ว่าผมสู้มันไม่ได้นะ มันเป็นบอสมังกรและตอนนั้นผมก็ยังไม่มีดาบขังเกล็ด แต่ตอนนี้ผมก็ได้ถังเก็บมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้คราฟนะ ก็คือเพิ่งจะได้อีก เอ่อ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นวันที่สิบสามแล้วนะ ที่เราเล่นมา ผมได้ทำการฟาร์มแร่ฟาร์มอะไรก็ค่อนข้างดีอยู่ อย่างเพชรเนี่ยผมก็ฟาร์มได้ร้อยอันเลย ถือว่าเยอะมาก เออ เยอะก่อนโอเคได้มาแล้วดาบขังสามดาว เดี๋ยวผมจะอัปเกรดที่ขุดด้วย เอ้ยไม่ดิ ซ่อมที่ขุด เดี๋ยวจะไปลงเหมืองต่อ หวังว่าการลงเหมืองในครั้งนี้นะ เราจะเจอบอสนะ ผมหวังว่าอย่างนั้น เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีดาบแล้ว ซึ่งผมสู้ได้แน่นอนนะถ้าผมมีดาบ แต่ครั้งที่แล้วคือผมไม่มีดาบ เพราะว่าดาบธรรมดาเนี่ยพวกแค่ถึงระดับเพชรอะมันไม่สามารถตีบอสมังกรได้นะ มันต้องเป็นดาบเพชรเท่านั้นนะ ดาบทางสามดาวเนี่ย มันไม่ เออ ที่ขุดอันนี้แล้วก็อะไรอีกอะ มีอันนี้แล้ว น่าจะไม่ขาดอะไรแล้วล่ะ ครบละ ป้อมฮิวนี่นะ ลืมป้อมฮิวไปเลย โอเคไม่เป็นไรมันจะมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำเลย จำได้ว่าอยู่แถวๆนี้นะ อุ้ย เวรกรรม อ่ะไม่มี ไม่มีวิญญาณด้วยอ่ะ เออ เดี๋ยวลองวิ่งหาดูนะ จะเจอหรือเปล่า ถ้าไม่เจอเดี๋ยวต้องรอเช้า อ๋อ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเค งั้นก็ลงเลย น่าจะไม่มีหิ่งห้อยให้นะ เอ้า มีด้วย งั้นเดี๋ยวผมดูโฆษณาสักแป๊บนะ เอาข้ามไปนะ ได้ครับ ไปสำรวจดีกว่านะ เอาบอสอะไรก็ได้อะตอนเนี้ย แต่ถ้าอยากเจอที่สุดก็คือบอสมังกร อยากเจอบอสมังกรมากกว่า โดยเฉพาะมังกรโครงกระดูกเนี่ยผมไม่เคยเจอเลย เอ้ยไม่ มันมีบอสมังกรโครงกระดูกกับบอสแมงมุมที่ผมไม่เคยเจอสองบอส นอกนั้นก็เจอละ แล้วก็ผมจะปรับเปลี่ยนเวลาการลงคลิปใหม่ด้วยนะ คือจะไม่ลงคลิปแบบทุกวันเหมือนแต่ก่อน อาจจะลงแบบ อาทิตย์หนึ่งลงคลิปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีช่วงนี้ผมก็ไม่ได้มีเวลาว่างเยอะขนาดนั้น โยมากันเลยพวกเราหนอน โอ้ดาบนี้ถือว่าตีแรงมากนะ โอ้หิ่งห้อยตามไม่ทันละ วิ่งเร็วเกิน ตัวละครนี้วิ่งเร็วมาก โอ้เจอเพชร แต่ว่าเพชรผมเยอะนะ โห เยอะมาก เยอะเกินไปละ ชิบหายละ ไม่เป็นไร ตายก็เกิดใหม่ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ยี่สิบสอง น่าจะพอเกิดได้ เอ่อ กินน้ำกับอาหารฟื้นเลือดดีกว่า โอเคอะไรดี โอเค โอ้โหเฟื้อเลือดได้แค่นี้เหรอเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมโดนไอ้พวกด้วงตีอีกนี่ก็ผมอาจจะตายได้เลยนะ โอ้โหและไอ้ด้วงนี่ ผมไม่ชิบหายละ ไอ้ด้วงนี่ตีแรงมาก โอ้โหแล้วประแจผมจะพังแล้วด้วย หายละ ถ้าประแจพังนี่จบอาจจะจบได้เลยนะ ไปสำรวจกันต่อ ผมจะไม่ขุดแร่ที่ว่ามันมีหินติดอยู่ด้วยนะเนี่ย เพราะว่ามันจะเสียเวลา ผมอยากเจอบอส อุ๊ยชิบหายแล้วถ้าโดนตีทีเดียวตาย ถอยก่อนถอยก่อน กลับไปได้แล้วมั้ง หนอนอย่าตามมันไป ดูเหมือนหนอนผมมันจะห้าว ตัวนี้ น่าจะเป็นด้วงที่โหดที่สุดแล้ว โอ้โหแล้วประแจผมจะพังแล้วด้วย ทำไงดีเนี่ย ไม่มีเหล็ก คาประแจไม่ได้ อุ้ยโหเกือบแล้วเมื่อกี้โห ว้าวตัวนี้แร่เยอะมาก ชิบหายละ ไฟปะเนี่ย โอ้โห ผมไม่อยากขุดแร่ เพราะว่าการที่จะค้ามาแต่ละอันได้เนี่ยมันค่อนข้างยากเลย เราจะขุดแร่ที่เป็นกองๆแบบนี้เท่านั้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัดไปเนี่ย อ่าโอเคอัดอยู่ เป็นไรไม่รู้ชอบลืมอัดตลอดเลย ลงถ้ำครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ไอ้เจ้าเอ่อ ไอ้ ไอ้ อะไรไอ้เปลือกขังเกตมาเนี่ย นั่นแหละ ตอนแรกนึกว่าอัดอยู่ที่ไหนได้ไม่ได้อัด จบเลย นอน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  หืม โอ้ถ้ามีประแจมันจะดีมากเลยแหละ แต่ไม่มี ก็คือการลงถ้ำแบบเนี้ย การใช้ป้อมปืนในการแบบ กำจัด monster ในเนี้ยมันถือว่าดีมากแล้วนะ ดีสุดละ ดีกว่าแบบใช้พวกกับดัก วางแล้วเราก็ รอให้ monster มันมาติดกับดักเราแล้วเราก็ตีมันนะ แบบนั้นมันช้าเกินไป ทำแบบนี้ดีสุดแล้วนะ แต่มันอาจจะต้องเสียเวลาวางสักแป๊บหนึ่ง แต่เชื่อผมเหอะว่ามันดีสุดละเนี่ยวางแบบเนี้ย จะเจอบอสไหมเนี่ย ชิป โอเคนึกว่าติด โอ้โห ไอพวกหนอนพวกนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ รู้สึกรู้สึกว่ามันก็ ตายเรียบไปหมดละ โห ชิบหายแล้วไม่มีปัจแจ แต่ถ้าไม่มีป้อมปืนหรือว่า ไม่มีกำแพงแบบผมเนี่ยก็สามารถใช้พวกกับดักได้นะ มันก็ดีช่วงต้นๆที่เราไม่มีพวกแร่ทรัพยากรอะไรพวกนี้ อย่างผมก็ไม่มีประแจ เอ้า ที่ผมนึกว่าป้อมปืนผมไม่มี โอ้ถ้ำจะพังแล้ว ไม่เจอบอสนะ อาจจะไม่เจอนะ ไป ชิบหายแล้วกำแพงจะพัง โอเคไม่พัง ถ้าสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่แบบ อัดคลิปให้ครบร้อยวันไปเลยแล้วก็เอามาตัดคลิปให้เป็นแบบคลิปคลิปเดียวนะ ครบร้อยวันในคลิปเดียวเลยก็คือ ไม่อยากตัด เอาจริงก็ไม่ค่อยมีเวลาตัดด้วยแหละ แล้วก็ถนัดถ่ายคลิปแบบนี้มากกว่านะ ถึงการอัดคลิปแบบนี้มันจะไม่ค่อย แบบได้รับความน่าสนใจเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่มีการตัดต่อหรืออะไรเลย มันเหมือนแบบเล่นสดแบบนี้เลยอะ แบบ เออ ก็แบบเนี้ย กลับไปแล้วมั้ง ยังจะตามมาอีก เลือดผมเหลือหกจุดหกจุดสาม ไอ้คนนี้ก็ตามไม่หยุดเลย วิ่งฝ่า monster ไปเลยก็ได้มั้งเนี่ย มีนิวเคลียร์อยู่อีกสองลูก อุ้ย เหมือนจะเจอบอสนะ เป็นบอสแมงมุมหรือเปล่า แต่ ใช่ใช่น่าจะบอสแมงมุม เพราะมีใยแมงมุมนะ โห แต่ เสียดายมาก ไม่มีประแจ โห แล้วผมจะสู้กับพวกกับมันยังไงอะ ไม่มีประแจ นิวเคลียร์สองลูกคิดว่าไหวไหม แล้วก็ ตีหน่อยๆ เออ เอาเป็นว่าผมจะวางกับดักเยอะๆเลยอะ เพื่อแบบล่อบอสไว้นะ โอ้เสียดายมาก ถ้าเอาประแจมาน่าจะไหวนะ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่ากับดักพวกนี้มันจะเอาอยู่หรือเปล่าเนี่ยสิ ชิบหายแล้ว แล้วเวลาก็จะหมดแล้วด้วย จะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ชิบหายแล้ว มาเลยเหรอ เจอไปสองลูก ตาย เดี๋ยวผมต้อง โอ้โห ไม่มีโฆษณาแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว แล้วเพชรผมมียี่สิบสองอัน โอ้โห บอสนี่ตีแรงด้วย รอไว้รอไว้ ตีแบบไม่สนด้วยอาคารเลยแล้ว อะไรผมมีเพชรอยู่ มาดิ เกิดมาเรื่อยๆจนกว่าเพชรจะหมด เรียบร้อยเพชรหมด ตาย เรียบร้อยเลย แล้วตอนนี้ผมก็ไม่มีเพชรด้วย ผมคิดว่าซีรีส์ร้อยวันโหมดทะเลทรายน่าจะจบแค่นี้แหละ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเพชร แล้วก็ผมก็ประมาทด้วยวันนี้ ประมาทเกินไป แล้วก็ไม่ได้เตรียมของอะไรมามากมาย สรุปคือโหมดทะเลทรายนะครับผมก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ถึงร้อยวัน ตายก่ โอ้ย เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ ห้าชั่วโมง เรียบร้อยเลย ครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะถ้าสู้บอสพวกนี้ผมก็จะพยายามไม่ประมาทนะ ผมจะเตรียมของอะไรมาให้ครบเลย เออ แล้วก็ จะเล่นโหมดทะเลทรายต่อได้ไหม ผมคิดว่าเปลี่ยนโหมดดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมด master เลย โหมดหิมะตรงนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเบื่อมอด ไอโหมดทะเลทรายแล้วด้วย เพราะว่าผมก็เล่นมานานแล้วก็ตายอีกนะครับ โอเคแค่นี้ครับ